SRIBURIN PODCAST เกร็ดความรู้สุขภาพดีที่ใครๆก็ฟังได้
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เวทิน สุวรรณสิงห์นะครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งประจำศูนย์ความงามโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ครับ ก็วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่เรียกว่าศัลยกรรมใบหน้าเนี่ยเราจะพิจารณาจากอะไรนะครับ ก็คือมีคนถามมาการผ่าตัดประเภทนี้เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่าผลที่เราต้องการนี่คืออะไรบ้าง อย่างเช่นว่าบางคนบอกต้องการความสวย บางคนต้องการความปลอดภัย แต่หน้าที่เราก็คือว่าเราต้องศึกษา ถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องมาประเมินการมาพูดคุยกับศัลยแพทย์ผู้ผ่าตัดว่าเราจะมีความเป็นไปได้ไหมโดยที่อันแรกก่อนคือก่อนที่คิดว่าจะทำเนี่ยเราจะทำยังไง อันที่สองคือขณะที่เราคิดว่าตัดสินใจจะทำแล้วเนี่ยเราจะต้องทำยังไง อันที่สามคือหลังทำแล้วเราต้องดูแลตัวเองยังไง เข้าสู่ประเด็นแรกก่อนนะครับว่าก่อนที่จะทำเนี่ยทำไงคือผมว่าเราต้องศึกษาก่อนว่าเอ๊ะใจเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าปัญหาตรงใบหน้าเนี่ยเรามีปัญหาอะไรเพราะว่าอย่างเช่นบางคนบอกจมูกเราอาจจะไม่สวย บางคนบอกอันนี้ตาเราไม่สวย เราอาจจะไม่ชอบตรงนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราต้องศึกษาใจตัวเองก่อนว่า หลังที่เราคุยกับตัวเราเองเราพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน เราศึกษาแล้วว่าเราไม่ชอบประเด็นเนี้ยพอเราศึกษาในใจตัวเองได้ว่าอันนี้เป็นปัญหาหลักของเรา หน้าที่เราคือต้องมาดูกันว่าข้อมูลต่างๆที่เราศึกษามาว่าเราควรจะทำอะไรทำแบบไหน ถ้ารู้ปัญหาของเราคือตรงไหนของใบหน้า เป้าหมายคือต้องการอะไร เราก็ต้องมาพูดคุยกันแล้วว่าเราจะทำยังไงต่อไป จะไปพบแพทย์ที่ไหน จะไปปรึกษาแพทย์ประเด็นนี้ได้ยังไงนะครับ อันนี้คือการที่เราจะวางแผนกันว่าอนาคตเนี่ยเราจะทำอะไร พอเราตัดสินใจได้แล้วศึกษาข้อมูลไปแล้วเนี่ยเราก็มานั่งคุยกันกับศัลยแพทย์ผู้ให้คำปรึกษา เรามาดูกันว่าเราเองเนี่ยสิ่งที่เราศึกษามาเนี่ยมันตรงกับข้อมูลที่จะเป็นไปได้ในตัวเราไหมคือเราอาจจะศึกษาข้อมูลโดยรวมๆว่าทุกๆอย่างเนี่ยเขาบอกว่ามีอย่างเสริมจมูกทำวิธีนั้นทำวิธีนี้ทำแบบนั้นแบบนี้ ซึ่งบางอย่างบางอย่างที่เราศึกษามามันอาจจะไม่เหมาะกับเราในทุกกรณีก็ได้บางคนบอกว่าไปทำแบบนี้สิดีมันอาจจะเหมาะสำหรับเพื่อนเรา แต่อาจจะไม่เหมาะกับเราได้ไหมความเหมาะสมของการกระทำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เรามีในตัวเราเช่นบางคนเนื้อจมูกอาจจะบางบางคนตาอาจจะมีรูปทรงแบบนี้เราอาจจะมีเป้าหมายของเราจากการดูภาพในไอดอลเราว่าเออไอดอลเราเราสังเกตสิว่าไอดอลเราคนนี้สวยนะแต่พอเรามาดูจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราติดติดตัวเรามากับสิ่งที่เขาเป็นอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยซึ่งซึ่งเนี้ยต้องมาประเมินกันระหว่างคนคนที่จะรับปรึกษาคือผู้ที่คิดว่าจะถามว่าข้อมูลในการการเตรียมตัวก่อนที่จะที่จะเข้ามาปรึกษาว่าถ้าเรารู้เป้าหมายรู้วิธีการที่เราสนใจเราก็จะได้เกิดการตัดสินใจว่าอะไรที่เราเป็นปัญหาที่อยากทำประเด็นที่สองคือว่าขณะที่เราโอเคแล้วรู้แล้วว่าจะทำอะไรรู้แล้วว่าจะทำที่ไหนรู้แล้วจะคุยกับใครพอเราเข้ามาคุยพอเราเข้ามาคุยปั๊บเนี่ยเราก็จะเกิดการตรวจร่างกายว่าเออตอนนี้สมมติหลังใจเกี่ยวกับโหนกแก้มเนี่ยเราก็มาดูซิคุยกับคุณหมอเขาซิว่าหลังจากที่เราศึกษามาดูเราไม่ชอบอันนี้ของเรานะเราสนใจวิธีการนี้นะคุณหมอประเมินแล้วยังไงเราก็ต้องมา discuss กันว่ามาดูกันว่าแพทย์กับคนไข้เนี่ยได้คิดเรื่องเดียวกันหรือยังว่าแพทย์คิดว่าเป็นไปได้ไหม คนไข้คิดว่าความคาดหวังของเราตรงกับแพทย์เขาแนะนำไหมนะครับพอเรามาประเมินกันแล้วโอเคแล้วทั้งแพทย์ทั้งคนไข้ได้มีเป้าหมายและวิธีการที่ตรงกันแล้วอันที่สองคือเราคิดว่าจะทำนะสภาพร่างกายเราเนี่ยเป็นสภาพร่างกายที่เหมาะสมในช่วงที่จะทำหรือยังเช่นช่วงนี้เป็นหวัดอยู่แล้วเราคิดว่าน้ำมูกเยอะไอเยอะจะเสริมจมูกเราอาจจะเว้นสักนิดนึงก่อนดีไหมครับช่วงนี้ตาแดงอยู่แล้วจะเสริมจะทำตาเราอาจจะต้องเว้นไปนิดนึงหรือบางคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างเช่นอาจจะอายุมากนิดนึงมีความดันโลหิตสูงไม่ได้ควบคุมมาเลยเป็นหลายปีอย่างเงี้ยฮะก็ต้องควบคุมมาก่อนยาบางตัวที่อาจจะทานและมีผลต่อความบวมค่อนข้างมากเช่นยาละลายลิ่มเลือดยาละลายเกล็ดเลือดต่างๆหรือยาที่ต่อต้านเกล็ดเลือดต่างๆถ้าเราหยุดมาก่อนได้ก็ดีจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นเหล่านี้ถ้าเราได้มาปรึกษากับศัลยแพทย์ในวันแรกนะครับคุณหมอเขาก็จะบอกว่าเออยาตัวนี้ควรจะหยุดยาตัวนี้ควรจะทานต่ออย่างเช่นว่าคนไข้ชอบถามว่าเรากินยาไขมันอยู่ต้องหยุดไหมเอออย่างเงี้ยไม่ต้องหยุดเรากินยาความดันอยู่ต้องหยุดไหมอย่างเงี้ยไม่ต้องหยุดเพราะมันเป็นประโยชน์ในการควบคุมความดันถูกไหมครับเรารักษาเบาหวานอยู่ต้องหยุดไหม <laughs> อันนี้ห้ามหยุดนะครับสุขภาพบางอย่างเช่นเราต้องดมยาสลบเป็นเวลาสักชั่วโมงนึงถ้าเรางดบุหรี่มาก่อนได้อย่างเงี้ยก็จะดีตัวคนไข้เองแข็งแรงดีสภาวะเหมาะสมอันนี้เป็น factor อันนึงเป็นปัจจัยอันนึงที่ทำให้ผลงานออกมาดีอันที่สองก็คือว่าศัลยแพทย์แต่ละคนเนี่ยก็มีมีวิธีการมีขบวนการในการตัดสินใจในการทำที่ที่แตกต่างกันเราก็ต้องศึกษาดูว่าศัลยแพทย์ที่เราเลือกหรือว่าหรือว่าโรงพยาบาลที่เราเลือกเนี่ยเหมาะสมกับวิธีการที่เราต้องการไหมเหมาะสมกับเป้าหมายที่เราต้องการไหมซึ่งอันนี้ก็ต้องมาปรึกษาพูดคุยกันเราสนใจที่ไหนสนใจแบบไหนสนใจวิธีการแบบไหนนะครับส่วนที่สามก็คือเกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาลหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่าสิ่งที่เขามีให้เรากับสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเป็นเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมอย่างเช่นบางอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับว่าสมมติร่างกายเราแข็งแรงศัลยแพทย์ก็พร้อมแต่ปรากฏว่าสถานพยาบาลหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือมันอาจจะไม่ตอบโจทย์ บางทีเราอาจจะต้องต้องพิจารณาอีกทีว่าถึงแม้ตัวเราพร้อมถึงแม้หมออาจจะพร้อมแต่ว่าสถานที่อาจจะไม่เหมาะสมเราอาจต้องต้องตกลงกันว่ามันมันเมื่อไหร่หรือว่าครั้งไหนหรือว่าเวลาไหนอาจจะเหมาะกว่านะครับว่าเช่นว่าบางทีเครื่องมือตัวนี้อาจจะมีปัญหาอยู่เครื่องมือตัวนี้อาจจะทดแทนได้อันนี้อาจจะอาจจะไม่เหมาะกับเราเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทั้งตัวคนไข้คนทำแล้วก็ตัวสถานที่ที่ทำเนี่ยต้องเหมาะสมนะครับหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยปรากฏว่าผลงานที่ออกมาเนี่ยมันเป็นที่พอใจไหมเพราะว่าแน่นอนว่าเราทำออกมาเราต้องดูว่าความพอใจของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพอใจหรือยังเราอยู่กับมันได้ไหมในวันแรกเพราะแน่นอนทุกๆอย่างนะครับการทำศัลยกรรมในวันแรกๆก็ย่อมมีความบวมบ้างความยังไม่เข้ารูปบ้างการที่ต้องการเวลาการพักฟื้นบ้างซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับเพราะฉะนั้นการแนะนำการอธิบายคนไข้หลังผ่าตัดถ้าเราเตรียมตัวดีถ้าเราผ่าตัดได้ดีแล้วเราพักฟื้นได้ดีส่วนใหญ่นะครับการหายของเราขบวนการพักฟื้นของเราก็ใช้ใช้เวลาที่ไม่นานพอมันไม่นานเสร็จปั๊บความคาดหวังของเราที่ตรงกันมันอาจจะทำให้ความประสบความสำเร็จเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการพอใจเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จก็จะมีสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้เป็นข้อสรุปว่าถ้าเราพิจารณาว่าการผ่าตัดใบหน้าจริงๆมันก็ครอบคลุมถึงการผ่าตัดทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะใบหน้าหรือตามบางคนจะเสริมหน้าอกเนี่ยบางคนจะผ่าตัดอย่างอื่นเนี่ยผมว่ามันก็เรื่องเดียวกันทั้งหมดคือบทบาทของการทำศัลยกรรมเสริมสวยเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือความพึงพอใจ สิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยถ้าปรากฏว่าตอบโจทย์ของเราเราทำออกมาแล้วเราพอใจผมว่าก็ถือความสำเร็จทุกอย่างแน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผ่าตัดออกมาแล้วประสบความสำเร็จเป็นที่พึงพอใจของคนไข้ทางโรงพยาบาลก็ย่อมย่อมย่อมยินดีหรือดีใจเป็นธรรมดานะครับถ้าเกิดว่ามีความสนใจนะครับอยากจะเข้ามาปรึกษาอยากเข้ามาครับรับคำแนะนำในการปรึกษาในการผ่าตัดก็สามารถติดต่อมาที่ศูนย์ศัลยกรรมความงามของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ได้นะครับ
ติดตาม SRIBURIN PODCAST ครั้งต่อไปได้ ทุกวันศุกร์ที่ Facebook Fanpage และ YouTube Channel โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ศรีบุรินทร์ โรงพยาบาลที่คุณวางใจ